ลองให้ AI นะครับ ChatGPT นั้นวิเคราะห์ดูว่าผลบอลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่า AI นั้นมองว่าเยอรมันนั้นชนะขาดลอยครับ ชนะ สามต่อศูนย์ โดย AI นั้นให้เหตุผลนะครับว่าเยอรมันนั้นมี ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่า euro สองพันยี่สิบสี่ นั้นเตะแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้เป็นการเปิดสนามเจอกันระหว่าง เยอรมนีนะครับ เจอกับสกอตแลนด์เตะกันที่อาริอันอารีนา เวลาตีสองนะครับในเมืองไทยก็เหลืออีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จะถึงการแข่งขันแล้ว ก็ลองให้ AI นะครับ ChatGPT นั้นวิเคราะห์ดูว่าผลบอลออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่า AI นั้นมองว่าเยอรมันนั้นชนะขาดลอยครับ ชนะ สามต่อศูนย์ โดย AI นั้นให้เหตุผลนะครับว่าเยอรมันนั้นมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งนะครับ มีจามาลมูเซล่านะครับ มีไคฮาแวร์ตแล้วก็ลีรอยซาเน่นะครับ เป็นผู้เล่นในแนวรุก ในขณะที่กองหลังนะครับ ก็มีอันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับ มีโจชัวกิมมิก แล้วที่สำคัญนั้นมีโค้ชนะครับจูเลียนนาเกมัน ซึ่งเป็นโค้ชที่มี จุดเด่นนะครับในเรื่องของการคุมทีมทีมชาติเยอรมันนั้นก็ผลงานก็น่าจะออกมาเป็นผลงานที่ดีนะครับในเกมนี้ ขณะที่ AI นะครับก็มองว่าสกอตแลนด์นะครับมีปัญหาในส่วนของผู้เล่นที่บาดเจ็บทำให้ทีมนั้นไม่สมบูรณ์นะครับ แม้ว่าจะมีผู้เล่นที่ ดูที่จะเล่นอย่างตื่นตาตื่นใจได้นะครับ อย่างสกอตแม็กโทมิเน่นะครับแล้วก็แอนดี้โรเบิร์ตสันที่เป็น ซูเปอร์สตาร์ในทีมชุดนี้นะครับของสกอตแลนด์ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้ว AI นั้นวิเคราะห์ผลแม่นหรือไม่นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับมีความเห็นว่าสกอร์ในนัดนี้นัดเปิดสนาม euro สองพันยี่สิบสี่ จะออกมายังไงนะครับ เห็นเหมือนกับ AI ไหมครับว่าเยอรมันนั้นน่าจะชนะได้สบายๆในเกมนี้ ลองทายกันเข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า AI นั้นแม่นขนาดไหนครับ